สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามบริษัทคุณชัยไทยบาราตุงนะก็ขอบคุณมากที่ติดตามมาตลอดนะครับเนาะวันนี้ก็มีมาเรื่องเล่าสู่กันฟังว่าอะไรเป็นไงบ้างสำหรับ เมียฝรั่งนะครับที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็โอนเงินมาเข้าที่ประเทศไทย โอนมาโอนมาโอนมาเพื่อให้ญาติพี่น้องตัวเองหรือแม่ของตัวเองนะครับ น้องชายน้องสาวนะครับที่ไม่สามารถหาเงินเองได้หรือไง ต้องขออะไรเมียฝรั่งที่อยู่ต่างประเทศเดียว ต้องบอกเข้าใจก่อนบอกอันดับแรกก็คือว่า ผมขออธิบายกัน ที่คนที่อยู่ต่างประเทศก่อนว่าเขาอยู่ที่นั่นเขาลำบาก ต้องเข้าใจนะว่าหนึ่งลำบากนะครับสองคืออะไร งาน ทำแบบเป๊ะๆก็คือเข้าเวลานี้ออกเวลานี้นะครับผมเนาะงานทำทุกวินาทีไม่ใช่มานั่งสบายๆอย่างนี้แล้วก็ทำงานต่อตามอารมณ์ของตัวเองไม่ได้นะครับผม เนาะเพราะฉะนั้นในจุดเนี้ย ในจุดนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า การที่ หลายหลายคนที่อยู่ต่างประเทศ ทำทุกอย่าง นะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวทำงานตั้งเช้า เริ่มงานประมาณ8 โมงห่างจากบริษัทประมาณสัก นั่งตื่นเช้าสัก6 โมงเช้านะครับ6 โมงเช้า กับข้าวต้องทำเมื่อวานนี้นะเพื่อไปกินที่ทางบริษัทจะซื้อทุกวันก็ไม่ไหวนะครับผมก็ทั้งทำกินไปนะ สวัสดีค่ะคุณชัยนะครับ สวัสดีครับผม พอทำกับข้าวนะฟังนะคนไทยที่ประเทศไทยที่ขอเงินพี่น้องญาติพี่น้องที่ต่างประเทศฟังสักหน่อยนะ ผมจะบอกว่า การที่คุณฟังผมเนี่ยแนะนำว่าคุณมีมือไหมมีเท้าไหมมีหูมีตาทุกอย่างหมด หากินเองได้แล้ว ไม่ใช่อะไรก็ขอคนต่างประเทศ หรือขอเมียฝรั่งที่อยู่ต่างประเทศว่า เอ้ย เป็นเมียฝรั่งรวยมีเงิน บอกไว้ก่อน บางคนก็มี ผมไม่เถียง แต่บางคนทำงานแทบตายต้องเสียเงินภาษีโหด ต้องเสียประกันสุขภาพร่างกาย ต้องเสียค่าในขนาดทีวีมีติดที่บ้านประเทศสวิตเซอร์แลนด์ยังต้องจ่ายปีละประมาณ400กว่าบาทเลยแฟรงค์เลย แฟรงค์หนึ่งก็ตกประมาณ40แล้วตีไป450นะ ตีไปนะ สมมุตินะ คุณ40ไป 18,000 บาท ยายจ๋าสวัสดีครับผมเมียฝรั่งไม่สวยไม่สวยหรูนะครับนะเพราะฉะนั้นการที่ขอเงิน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  จะหาพระแสงมึงเหรอคนที่อยู่ต่างประเทศตายหมดแล้ว เพราะอะไรค่าบ้านต้องจ่าย ค่าบ้านก็ต้องจ่ายค่าบ้านเช่าต้องจ่าย บางคนหย่าร้างกับสามีใช่ไหมไม่มีสามีดูแลใช่ไหมต้องจ่ายค่าบ้านเอง ประกันสุขภาพร่างกายเอง ค่ามือถือเอง ค่าน้ำค่าไฟจ่ายทุกอย่าง เงินเดือนประมาณนี้ต้องจ่ายทุกอย่างหมดเลย